ครับ
ได้เลยบ่
เก็บเห็ดบดอีกแล้วมื้อนี้ โอ้รุ่นนี้ตัวพอดีแซ่บ
โอ้พอดีงาม
พอดีงามพอดีแซ่บพร้อมครับกินก็แซ่บรุ่นนี้ซุป
พอดี
แซ่บ เปิดขึ้นมามื้อนี้เสียเบิ่งเก็บเห็ดบดอีกคือเก่าครับ
ขาด ขาเลือกกดหยาบเพิ่น
มากับยายนะมื้อนี้ยายพลบ่มาเด้ ยายพลไปอีกป่าหนึ่งครับไปป่าใกล้ๆมื้อนี้สิพาพี่น้องไปย่างป่าไกลซะก่อน ส่วนยายพลสิหาอยู่ป่าไกลท่าแล้วว่า ไกลโพดเราคร้านย่าง
เดี๋ยวพ่นกี่คานยางจากหลายอยู่แต่เก่า
มาลุ้นครับมื้อนี้ แต่ว่านี่พันฮอดเด้ อันนี้อยู่ทางไปครับยังพันฮอดเด้นี่จุดเป้าหมาย อันนี้ก็แม่นบ่พอ
แม่นเบิดเนี่ย
พอได้ลุ้นย้อนตัวนี้ เมื่อวานก็ซุปอยู่ มันหาแก่โพดเมื่อวาน
คอนซี่ฮะนครจิกโอ้แค้นๆหันแล้ว
คนแก่น มันบ่เข้าพริกเข้าเกลือ
ตามนี้สิพอดีอยู่
ทำนี่พอดีแซ่บ หัวแต่อันนี้เนาะ
หักกระดอกหักกระเนา คันโมเขาออกสิออกอีกใหม่ก่อนนี่ นั่น อย่าโพด ไปเบิ่งคอน
ใช่อยู่ครับมันออกทีอยู่ไป ย่างได้ครับวันนี้
ไปอีก
เก็บเห็ดละย่างได้วันนี้ นี่นะโซ่ฝีมืออีกครับมือนี้ ออกจากบ้านแต่เช้าอีกคือเก่าครับ ครับนี่ก็ย่างมาโดนเติบได้ครับ ไก่หอดปลาหน่อยเด้ ให้กำลังใจกันอีกคือเก่าเด้อครับมื้อนี้ อยู่ร่วมกันให้กำลังใจกันครับมาลุ้นร่วมกันไปพร้อมเนาะ หอดเด้ครับ
โอ้ยซุ่มเขาเห็นน้อยๆนั่นเขาบ่ล่ะ เขาบ่มาหลังอีกเลย
โอ้
เขาบ่น่ะซุ่มเขาเห็นน้อยๆเลย เขาก็มาล้ำเขาเสียมาหลัง
โอ้ตลอบก่อนครับ โอ้มันก็หลาย ฮะ โอ้ย
อ่อนเลยเขียวเลย
นี่เบิ่งครับ คือเกิดจังซี่
อันนี้คือซุ่มห้องผม กระแสมันจะเกิดพร้อมกันเมื่อขันเขาเลี้ยงก่อน
นี่ครับ
นี่มันเกิดใหม่เหียบเหียบ เหียบเหียบเหียบ
ปาดครับไปเบิ่งไปเบิ่ง
ไปดูครับพี่กวน
อันนี้ตลอบก่อนครับอันนี้
รอบแรก
ปาดอันนี้เขาเบิ่งใกล้ๆเบิ่งใกล้ๆ
เบิ่งใกล้ๆดู
โอ้ ปาดครับมันยังไงมีแต่แนวเดียวเลยฮะ
ตั้งกันแหละก็เขาเก็บวาง
ปาด ว้าวฮะ
นี่กับนี่ตามกัน
ปาดครับอันนี้ เดี๋ยวโซ่ใกล้ๆเฮา
นี่ใกล้เลย เก็บพร้อมตั้งกล้องไว้พร้อมตัว
นี่แม่นเบิดเด้ครับนี่
เมียนเบิดเลย ขอนมันสิบินหาเสือขาวมามัดไปบ่
<laughs> ปาดเดี๋ยวโซ่เอาอีกกล่องนึงโซ่เห็นชัดๆครับ เบิ่งนะครับ ปาด
มา ว่านนี่สิพอดีซ้ำนี่
ปาดมีแต่แนวเดียวแต่สอ่อนอีหลี
เมื่อคักแล้วโซ่ซะก่อนบ่
นี่ครับ โซ่ก่อนมันงามปานนี้นี่ ตะลุ่นพอดีเลยครับนี่
พอดีล่ะนี่พอดี บ่แม่นอ่อนแล้วก็บ่แม่นแก่รุ่นกลาง นี่รุ่นกลางเครื่องแก่เครื่องอ่อน
พอดีซุปแซ่บครับ อ่อนๆนี่หลังเขียว
บ่ทันเขียวบ่ทันเขียว
ท่านเขียวนี่หลังยังขาวๆอยู่
บ่ทันเขียว
ไอ้ไต่นี่ขาวๆอยู่ครับ โซมงามก่อน จนไม่เห็นขอนเลยจน ปิดขอนไปเลย
มันสิบินแล้ว สินั่งคาบไว้บ่ <laughs> บินหนีจาก
ปิดขอนไว้เลย
ออกคักบ่
โซ่อีกรอบครับ
ออกคักบ่
นี่นะเก็บไปเลยบัดนี้
นี่มื้อนี้แฮ่งดกคักเลย
ย่างเมื่อย ไปสองรอบสามรอบมื้อนี้ นี่ก็กลับคืนมาเถียงแล้วครับ โอ้ อันนี้ตานี่ไปเก็บกัญญนะครับ
ตาขาว
อันนี้ตาเก็บกัญญพล ขนาดซ้ำกันเบิดเลย รุ่นเดียวกันเนาะเฮ็ดสุดเดียวกันครับ ซุปนี้เลยเป็นตาซุปแซ่บเนาะ
เอาแล้ว ดอกเขาลาดนาไว้คือ
อืม
เอาตอกจังไดแกงนี่
ตีค้อนไว้หลังด้านดึงไม่จับ
ซ้ำกัน <laughs> ก็ขอบคุณหลายๆเด้อครับที่อยู่นำกันจนจบเนาะตั้งแต่ ย่างนำกันแต่เช้าพู้นละ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ ละกดติดตามไว้คือว่าล่ะบัดเทื่อ บ่ได้อัปมื้อสองมื้อสิกลับมาอัปอีกคันบ่ติดตามสิบ่แจ้งเตือนเด้บ่รู้จักเด้เบิ่งบ่ทันหมู่เด้ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ